สวัสดีครับชาวหนอนหนังและชาวด้อมน้ำถูดทุกๆท่านเข้ามาดูคลิปนี้แล้วเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนใครที่กดไลค์กด Subscribe แล้วเนี่ยขอบคุณมากจริงๆครับนั่นคือกำลังใจชั้นดีในการทำคลิปของผมเลยนะเร่เข้ามาครับมีโปรเจกต์ใหม่มานำเสนอ <laughs> ช่วงหนอนหนังหาทำ <laughs> เอามา present ก่อนนี่คลิปแรกนะครับของตัวโปรเจกต์นี้ ชื่อโปรเจกต์โค้ดสั้นๆจำง่ายๆก็คือหนังน่าดูบอกต่อ คอนเซปต์ของหนังน่าดูบอกต่อเนี่ยก็คือปกติผมดูหาตัวอย่างหนังใหม่ดูอยู่แล้วใช่ป่ะหาตัวอย่างหนังใหม่ตื่นเช้ามาหาตัวอย่างหนังใหม่ดูมีหนังเรื่องอะไรน่าดูบ้างอะไรเงี้ย แล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีหนังบางเรื่องเว้ยที่มันน่าดูแล้วทำไมไม่บอกต่อเล่า ผมก็เลยทำเป็นคลิปเป็นคอนเซปต์ในครั้งนี้ขึ้นมาก็คือหนังน่าดูบอกต่อโดยที่หนังน่าดูบอกต่อเนี่ยจะเน้นไปที่หนังใหม่นะเน้นไปที่หนังใหม่ก่อนนะครับผมและอาจจะมีผสมหนังเก่าเข้ามาบ้างอย่างเช่นคลิปนี้นะครับจะมีหนังเก่าอยู่เรื่องนึงนะครับในปี 2022 นะครับแต่ คอนเซปต์ของหนังน่าดูเนี่ยจะเน้นที่หนังใหม่ก่อนนะและก็หนังทุกเรื่องที่ผมคัดมาแนะนำทุกคนเนี่ยก็คือตัวผมจะเป็นบรรทัดฐานนะว่าเฮ้ยมันน่าดูเพราะฉะนั้นใครที่ชอบดูหนัง horror thriller หรือใครที่มีแนวการดูใกล้ๆกับสไตล์ที่ผมชอบเนี่ยก็น่าจะถูกใจวันนี้มีมา4เรื่องนะครับเรื่องแรกเป็นหนัง horror นะครับชื่อว่า Front Room เพลงเชียเพลงโดนซิกลิตแน่เลยเนี่ย <laughs> ผมอาจจะ mute เพลงนะครับ
Babe, my dad is dead.
Your father's final request was he wants you to take your mother into your home.
ฮะ แล้วฮะฮะ
I'm willing to give you all the money I got.
ฮะ
Well, we can pay off the house with that money.
Everything in me is telling me to run away.
Welcome home, Solange.
Oh, what's in there?
Yeah, that's the nursery.
ท้องแก่แล้วด้วยนะใกล้คลอด
It's my room now.
แล้ว
I realize I do not know my granddaughter's name.
แม่สามี มาอยู่ ด้วย
We're gonna name her Fern.
Another plant you got growing in there? No.
อ้าวอีเฟิร์น
Used to be parents understood names gotta have power. Your father, what was his name?
I didn't know him really well.
Call that a broken family.
What the hell?
อึดอัดนิดหน่อยแม่สามีมาอยู่ด้วย
She thinks that the Holy Spirit possesses her and gives her power.
เริ่มไม่ปกติแล้วเริ่มไม่ปกติแล้ว
Can't practice my faith.
เริ่มไม่ปกติแล้ว
Not like I used to.
You're a racist.
You don't know what real racism is.
You're gonna tell me?
Have I offended you?
Holy
ชี้ เริ่มไม่ปกติแล้วเนี่ย
Mother is literally
อุ้ย
Do you fear the Lord?
No.
Fear me.
ฮะ
She said that you hit her.
อุ้ยเฮีย
She wants you to think it was me. She wants to replace me.
โอ้
I am her mother.
โอ้
Oh, no, yeah, hey. Oh, no, yeah.
ยะ
This is my house.
เฮียโชว์ลิ้นโชว์ลิ้นโชว์ลิ้นมหาปลัยกันใหญ่
With a newborn and a mother-in-law can drive anyone crazy.
อ่า
Help me, Belinda.
My name is Belinda.
บาลินเดอร์
Belinda.
<laughs> เรามาดูstatus พื้นฐานของหนังเรื่องนี้กันก่อนนะครับ หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Front Room นะครับผมเป็นหนังจากค่าย A24 นะ มาในช่องหรือแนวนะครับ Horror Thriller นะครับผมกำหนดฉายในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะอยู่ที่ 6 กันยาปี 2024 ส่วนในบ้านเราก็ต้องรออัปเดตอีกทีนะครับผมซึ่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยถูกจัดเรทอยู่ที่เรท R ส่วน synopsis ของเรื่อง The Front Room มีอยู่ว่าถือเป็นช่วงเวลาที่แสนสุขนะครับเมื่อเบลินดากำลังตั้งท้องลูกคนแรก แต่ในช่วงเวลาแห่งความสุขเนี่ยมันก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ เมื่อข่าวร้ายได้มาถึง พ่อของสามีเบลินดาเสียชีวิตกระทันหัน และความปรารถนาสุดท้ายของผู้ตายนั่นก็คือ อยากให้ลูกชายของเขาเนี่ยช่วยดูแลแม่ที่กำลังแก่เฒ่า เบลินดาและสามีจึงจำเป็นที่จะต้องให้แม่สามีมาอยู่ด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะได้ดูแลกันและกันได้ แทนที่ทุกอย่างจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ มันกลับกลายเป็นเลวร้ายยิ่งขึ้น เพราะว่าแม่สามีนั้นเนี่ยเคร่งศาสนาและยังมีความเชื่ออีกว่าตัวแม่สามีเองเนี่ยสามารถติดต่อกับวิญญาณได้ ในเรื่องนะครับมันจะมี การเล่นเรื่องแบบเหน็บแนมเรื่องการเหยียดเชื้อชาติแม่สามีคนขาว เหยียด ภรรยาเมียลูกที่เป็นคนผิวสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมส่วนตัวผู้กำกับเนี่ยก็คือ Max Eggers กับ Sam Eggers นะครับเป็นพี่น้องของโรเบิร์ต Eggers ผลงานที่ผ่านมาของโรเบิร์ต Eggers แล้วก็ The Witch Like Room อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นผลงานของพี่น้องของโรเบิร์ตอีเกิลส์อีกทีนะครับซึ่งทรงมาดีนะผมว่าทรงมาดีน่าดูดูจากตัวอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นหนังที่น่าจะเล่นกับเรื่องสภาวะเรื่องมนุษย์เรื่องคนอะไรอย่างเงี้ยแต่จุดหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันแตกต่างจากหนังเรื่องอื่นๆก็คือมันมีจังหวะบิวอัพที่เล่นกับเหมือนติดกลิ่นเหมือนคล้ายๆกับแบบเหมือน ศาสนาความเชื่อหรือแบบภูตผีปีศาจอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็มีแม่สามีที่ดูประหลาดซึ่งปกติแล้วหนัง thriller หรือหนัง horror ที่มีตัวละครเป็นคนแก่ อยู่ในเรื่องแล้วคนแก่ในเรื่องถูกสร้างและบิวให้เป็นเหมือนจุดที่จะทำให้เราขนหัวลุกอะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะทำออกมาได้ดีคุณจำเรื่อง The Visit ได้ไหมThe Visit ก็เล่นกับคนแก่นะเล่นกับผู้สูงอายุเหมือนกัน ในเรื่องก็มีผู้สูงอายุเหมือนกันที่มาสร้างความ ขนหัวลุกความ weird ความประหลาดให้หนังเรื่องนี้ก็เล่น position นั้นคล้ายๆกันหมายถึงเอาตัวละครผู้สูงอายุเนี่ยมาสร้างความประหลาดมาสร้างพฤติกรรมประหลาดประหลาดสร้างความกดดันสร้างความ weird สร้างความแปลกประหลาดให้กับคนดูซึ่ง position นี้น่าสนใจผมมองว่าใช้กี่ทีก็ได้ผลนะ แล้วอีกอย่างมันยังมีมันน่าจะมีพวกเรื่องของนัยยะพวกอะไรด้วยอย่างซีนที่มี แม่สามีเนี่ยอุ้มหลานอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นมีอยู่ในผลไม้มีแพะแกะอะไรอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยก็น่าจะมีเรื่องนัยยะต่างๆด้วยนะครับสัญญะที่ ซ่อนเอาไว้ในเรื่องนะครับต้องไปรอดูอีกทีเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ตอนผมสไลด์เจอตัวอย่างนี่คือไปโคตรน่าดูภาพยนตร์เรื่องต่อไปนะครับคือภาพยนตร์เรื่อง Never Let Go มาในช่อง Horror Trailer มาดู stat ของหนังเรื่องนี้นะครับ stat พื้นฐานของหนังเรื่องนี้นะชื่อเรื่องก็คือ Never Let Go นะครับผมจาก Lionsgate มาในช่อง Horror Trailer กำหนดฉายในสหรัฐอเมริกานะอยู่ที่ 27 กันยายนปี 2024 นะครับส่วนในบ้านเรายังไม่เห็นนะครับผมยังไม่เห็นกำหนดฉายที่ชัดเจนส่วน synopsis ของ Never Let Go ก็คือณจุดสิ้นสุดของอารยธรรมมนุษย์โลกถึงคราวต้องล่มสลายแม่ลูก3คนหนีมาใช้ชีวิตเก็บตัวกันอย่างเงียบๆอยู่กลางป่าเวลาจะออกไปไหนมาไหนเนี่ยทั้ง3คนจะคอยเอาเชือกผูกที่เอวเอาไว้ตลอดเวลาและแม่จะสอนลูกๆเสมอว่า อย่าปล่อยเชือกเพราะข้างนอกเนี่ยมันเต็มไปด้วยวิญญาณและปีศาจร้ายแต่ดูเหมือนว่าความสงสัยยังคงเกิดขึ้นในใจมันทำให้สงสัยว่าวิญญาณและปีศาจร้ายที่แม่พวกเขาพูดเนี่ย มันมีจริงหรือไม่นะครับในเรื่องมันต้องมีใครคันสักคนในหนัง horror thriller ถูกไหมมันต้องมีคนคันเหี้ยนี่คือคนที่คันประเด็นแรกที่ผมว่าน่าสนใจในหนังเรื่องนี้ก็คือบรรยากาศคุณเห็น night scene และบรรยากาศต่างๆของเรื่องป่ะผมว่าเฮ้ยเหี้ยหนังเรื่องนี้บรรยากาศโคตรดีและโคตรได้เลยเป็นหนัง post apocalypse ด้วยนะตัวหนังเขาจั่วตัวเองว่ามันเป็น post apocalypse โดยที่เป็นหนัง post apocalypse ที่ไม่ต้องเห็นโลกล่มสลายก็ได้ ไม่ต้องไปถ่ายกันตึกร้างเมืองทองก็ได้ <laughs> โฟกัสที่ตัวละคร 3 ตัวที่ติดอยู่ใน คล้ายๆกระท่อมกลางป่าอะไรอย่างนั้น ตัวหนังมีทรงเหมือนกับว่าจะเล่นเหมือนเป็น one location ด้วยนะแล้วเล่นกับตัวละคร 3 ตัวนะครับ แต่จากที่ผมไปเช็คข้อมูลนะใน IMDb ก็ดีนะก็ดีเนี่ย มันมีรายชื่อของนักแสดงคนอื่นๆด้วย ซึ่งไม่แน่ใจว่า จะออกมาช่วงไหนหรือว่าอาจจะมี ให้เห็นออกมาระหว่างทางตอนที่ดูก็ได้แต่ณตอนนี้ในตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ยคือเขา present แค่ 3 ตัวนี้ แล้วเป็นบรรยากาศที่ปลีกวิเวกอยู่ในป่า เพราะฉะนั้นหนังมันมีข้อจำกัดในตัวมันเอง ซึ่งส่วนตัวผมเป็นคนชอบดูหนังพวกแบบ location จำกัดหรือ one location ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วมาในช่อง horror thriller ด้วยมันเลยแบบถูกจริตผมเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่า Never Let Go น่าสนใจมาก อีกอย่างหนึ่งคือตัวผู้กำกับอะครับของ Never Let Go คือตัว Alexandre Aja นะครับผลงานที่ผ่านมาของเขาก็จะมีพวกแบบ The Hell Have Eyes Horns แล้วก็Claw นะครับที่เป็นจระเข้ ฝนตกพายุที่ ผมเคยบอกไปว่า Claw เป็นเหมือนหนังสัตว์แดกคนที่บวกหนังภัยพิบัติเข้าไปด้วย <laughs> ผสมชิบหายไว้ปวง <laughs> นะครับอเล็กซานเดอร์อาจาเขาถนัดแบบเหมือนเป็นผู้กำกับสายเป็นเชฟนะครับเป็น chef's table นิดนึง <laughs> จับนู่นผสมนี่นะครับ ตอน Claw ก็เป็นเหมือนหนังสัตว์แดกคนที่แบบ จระเข้ก็ต้องหนีพายุ ก็ต้องหนี <laughs> อะไรอย่างเงี้ยลองดูเรื่อง Claw ก่อนก็ได้อเล็กซานเดอร์เอจานะครับลองไปหาดูก่อนก็ได้ไป surf ไปชิมสไตล์ของผู้กำกับคนนี้ก่อนนะครับแต่ณตอนนี้ตัวอย่างของ Never Let Go น่าดูโคตร เรื่องต่อไปเป็นหนัง thriller แฟนตาซีนะครับเขาจั่วตัวเองว่าเขาคือ thriller แฟนตาซีเลยนะครับนั่นก็คือ Men ครับ โอ้สดใสอย่างกับโฆษณาฟอร์ด
Hello.
เปิดตูน้อยแน่
Mrs. Marlowe, yes?
Harper, yes.
Do, come in.
อ่ะ
The words I have to say
A24 ครับ
It's a beautiful house.
may well be simple, but they're true.
อ่ะ
Will it just be you staying, or
Excuse me?
ฮะ
Mrs. Marlowe, no?
No.
Until you give your love, there's nothing more that we can do.
Apple from the garden?
Yeah, it was delicious.
No, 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 no. Mustn't do that.
ฮะ
Forbidden fruit.
Oh,
ทำไมอ่ะ
God, sorry, I don't.
I'm joking.
Oh.
อ๋อล้อเล่นล้อเล่นไอสัตว์เดี๋ยวตบแม่งเลย <laughs> มาล้อเล่นเหี้ยอะไรไม่ดูกาลเทศะ Ex Machina
You're tormented.
Annihilation
It feels more like
Haunted.
Yeah. Something happened. My husband went upstairs to our balcony and let himself.
รู้สึกว่าผู้ชายผิวสีนั่นคืออดีตสามีเธอนะครับ
You must wonder why you drove him to it.
เธอมีปมกับสามีตัวละครตัวเนี้ยผู้หญิงอะ
I didn't drive him to it.
Might it be true that if you had given him the chance to apologize, he'd still be alive?
What?
เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรวะเหี้ยอะไรเนี่ย
A man followed me out of the woods.
อุ้ย อุ้ย
He was stalking me.
What makes you say that?
I saw him twice.
เหี้ยคนในหมู่บ้านหน้าเหมือนกันหมดเลย
I don't know if he saw you once.
คนในหมู่บ้านหน้าเหมือนกันหมด
Want to play a game? You hide, I'll seek.
เฮ้ย
You must feel an awful sense
CG หน้าเด็กลอยนิดหน่อยแต่
of guilt.
ตั้งใจแหละเขาน่าจะตั้งใจแล้ว
Stay away from me.
โอ้ยจ้ะ โอ้
What are you?
Men ผู้ชาย ถ้าเป็นชื่อไทยก็จะแบบผู้ชาย <laughs> เรามาดู stat ของหนัง stat พื้นฐานของหนังเรื่องนี้นะครับผมชื่อเรื่องก็คือเรื่อง Men นะสั้นๆนะครับจากค่าย A24 นะครับซึ่งเขาจั่วตัวเองว่าเป็นช่องหรือแนว thriller แฟนตาซีกำหนดฉายในสหรัฐอเมริกาจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้ฉายไปตั้งแต่ปี 2022 นะครับแต่ว่าบ้านเราผมไม่เห็นนะว่าเคยเอามาฉายหรือเปล่า นะครับจริงๆหนังปี 2022 บ้านเราก็ยังสามารถซื้อมาฉายได้นะผมว่าน่าสนใจมากหนังเรื่องนี้นะครับที่สหรัฐอเมริกาถูกจัดเรทเอาไว้ที่เรท R นะครับส่วน synopsis ของ Men เนี่ยก็คือฮาร์เปอร์หญิงสาวที่เจ็บช้ำและเจ็บปวดจากการหย่าร้างเพราะพฤติกรรมของสามีจนทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่าผู้ชายคือเพศที่ toxic และเป็นภัยคุกคามอันเลวร้ายในชีวิตเธอ เธอต้องการที่จะพักผ่อนเพื่อเยียวยาความรู้สึกของตัวเธอเองนะครับฮาร์เปอร์เลือกที่จะหลบลี้หนีภัยมาอาศัยอยู่ต่างจังหวัดอย่างสงบแต่ดูเหมือนว่าฮาร์เปอร์จะมาเจอเข้ากับเหตุการณ์ประหลาดที่เกินจะรับมือเมื่อผู้ชายที่นี่ในหมู่บ้านนี้เนี่ยคือภัยคุกคามอันเลวร้ายยิ่งกว่าที่เธอเคยเจอมาหนังเรื่องนี้เนี่ยจะเล่นเรื่อง ปิตาธิปไตยใช่นะครับหนังเรื่องนี้จะเล่นเรื่องปิตาธิปไตยเหน็บแนมนะครับผมและสะท้อนถึงสังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่ในเรื่องเขาก็สร้างตัวละครฮาร์เปอร์ขึ้นมาเป็นผู้หญิงที่ได้รับผลกระทบจาก ระบบปิตาธิปไตยหรือชายเป็นใหญ่แบบนี้นะครับชื่อเรื่องเลยจั่วเป็นชื่อ Men นะครับตามคอนเซปต์ของเรื่องแล้วเขาก็พาตัวฮาร์เปอร์เนี่ยไปเจอกับชะตากรรมที่ เขาตีความเรื่องปิตาธิปไตยให้มันกลายเป็นหนัง thriller ที่มันระทึกขวัญกดดันและเอามา present ทุกคนในแบบที่ นอกจากที่เราจะเห็นในตัวอย่างนะว่ามันมีจังหวะบิวอัพที่ค่อนข้างตื่นเต้นนะเขาบิวอัพตัวอย่างดีด้วยเรื่อง Men นะผมว่านะครับบิวอัพตัวอย่างดีตื่นเต้นน่ากลัวไอซีนตัวอย่างอะที่ไอตัวฮาร์เปอร์เดินกลางคืนแล้วเห็นเงาไกลๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเหี้ยแบบนี้ไอซีนแบบนั้นแม่งแบบคือถ่ายกันง่ายๆอะ ถ่ายกันง่ายๆอะแต่แบบมันได้ผลชะมัดเลยผมชอบอะไรแบบนี้มากเลยแล้วเขาจั่วว่ามันคือแฟนตาซีนะA24 เขาจั่วหนังเรื่องนี้ว่าเป็น thriller แฟนตาซีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะมีการเตลิดมากกว่าสิ่งที่เราเห็นในตัวอย่างแน่ๆนะครับผมบวกกับไอ้ผมไม่ไว้ใจไอ้บรรยากาศที่แบบ หมู่บ้านที่ตัวฮาร์เปอร์มันเลือกมาอยู่อะหน้าคนมันเหมือนกันคือผู้ชายในหมู่บ้านนี้หน้าเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ย สังเกตดิผู้ชายในตัวอย่างอะหน้าเหมือนกันหมดเลยยกเว้นไอ้คนที่เป็นผิวสีนะคนผิวสีนั่นคือรู้สึกถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะคนผิวสีนั่นเป็นผัวเก่าของฮาร์เปอร์เว้ยและผู้กำกับที่นั่งแท่นกำกับเรื่อง Men ก็คืออเล็กซ์ การ์แลนด์นะครับเจ้าของผลงานที่ผ่านมาก็คือ Ex Machina นะครับ Annihilation หรือไม่ก็ใกล้ๆนี้กับ Civil War นะครับลองดูก็ได้ลองดูก็ได้ในบ้านเราไม่มีอาจจะต้อง ไม่แน่ใจแพลตฟอร์มไหนบ้างอะไรเงี้ยลองดูแล้วกันนะครับผม ไม่ได้เช็คเรื่องนั้นมาแต่หนังเรื่องนี้เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ตอนผมลูดดูตัวอย่างแล้วผมว่าเฮ้ยมันยังไม่เก่ามากยังพอแนะนำทุกคนได้เรื่องที่4นะครับเรื่องสุดท้ายชื่อเรื่องว่า cuckoo นะครับมาในช่อง Horror Mystery
Mom, I really want to go home. It's really bad.
นีออนครับ
How was your journey?
Very pleasant, thank you.
Good. Gretchen, come say hi.
Gretchen
What's up?
นี่ในของเรื่องครับ Gretchen
I haven't heard about you.
Why would you have heard about me?
How would you like
เหมือนเสียงหวอเสียงอะไรสักอย่าง
for me at the resort?
This happens sometimes. You look like you don't belong here.
Why is there nobody working the reception after 10?
I want you to lock the doors and wait for me. I will come pick you up right now.
โอ้จังหวะตัดโอ้จังหวะตัด อุ้ยแบบนี้อีกแล้วไม่ชอบเลย เชี่ย
If I were you,
โคตรอึดอัดเลยโอ้โห
I wouldn't want to get hurt even
โอ้ยโคตรอึดอัดเลย
Why did you bring us here?
Your family
อึดอัดสัตว์
belongs here.
That's a fucking weird way to put it.
เออมันโคตรประหลาดมัน <laughs> ไม่ปกติอะแบบ นี้
You were chased by a woman.
เหี้ย
I think I'm crazy.
โอ้ ไม่มีโอ้ยอ่ะ
Nature is
ไม่มีเหี้ยอะไรปกติ
Oh, it feels so good.
เกิดที่อะไรขึ้น
We have to go.
โอ้ย
Some species need our help.
กูจะ บ้าแล้ว อือ
I'm giving you the chance to be of great use in our quest for preservation.
โอ้ โอ้ยา โอ้
Consider yourself lucky.
กู เรามาดู stat ข้อมูลพื้นฐานของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้มาในชื่อ Cuckoo นะครับซึ่งภาษาอังกฤษ cuckoo ก็คือนกกาเหว่านะฮะจากค่ายนีออนนะครับมาในช่อง Horror Mystery กำหนดฉายที่สหรัฐอเมริกาอยู่ที่วันที่ 9 สิงหาคมปี 2024 นะครับบ้านเรายังไม่เห็นกำหนดเหมือนกันที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยหนังเรื่องนี้ถูกจัดอยู่ที่เรท R ส่วน synopsis ของ Cuckoo มีอยู่ว่าลูอิสกับเบธ และลูกๆเนี่ยเดินทางมายังเทือกเขาเอลฟ์เพื่อไปยังบ้านพักตากอากาศแห่งใหม่ซึ่งลูอิสและเบธจะต้องช่วยออกแบบที่พักเพิ่มเติมให้กับมิสเตอร์เคอร์นิกส่วนเกรเชนลูกสาวของพวกเขาก็ทำงานเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยนะครับตามภาษาแต่ภรรยาเก่าของมิสเตอร์เคอร์นิกเนี่ยดูจะสนใจลูกสาวทั้งสองของลูอิสเป็นอย่างมาก แต่บรรยากาศที่นี่มันดูไม่ปลอดภัยเอาซะเลยนะครับเพราะว่าบรรยากาศและผู้คนที่นี่เนี่ยดูแปลกประหลาดมากบ่อยครั้งมากนะครับที่เกรเชนจะได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากในป่า และในคืนหนึ่งในขณะที่เกรเชนกำลังปั่นจักรยานเพื่อที่จะกลับบ้านนะครับเธอถูกหญิงสาวปริศนาวิ่งไล่ พร้อมเสียงกรีดร้องแบบเดียวกับที่เธอเคยได้ยิน หนังเรื่องนี้ เป็นหนังในแบบที่แม่ง มาทรงผมที่สุด นะครับแต่ว่าชื่อเรื่องอาจจะมี เขาเรียกอะไร ติด spoil นิดหน่อยแต่โอเคนะผมเข้าใจได้ว่าชื่อเรื่องเขาต้องการให้มันเป็นเหมือน สัญญาของหนังนะครับที่ มันบ่งบอก scope ของหนังไปเลยนะครับแต่ถ้าใครรู้เรื่องราวของนกกาเหว่าเนี่ยคุณก็น่าจะสันนิษฐานได้นะซึ่ง นกกาเหว่าผมพูดถึงนกกาเหว่าแล้วกันปกติแล้วนกกาเหว่าเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมหนึ่งนะครับก็คือเขาชอบ ไปฟักไข่ แล้วเอาไปไว้ในรังของนกตัวอื่นแทนไข่ของ แม่นกในรังนั้นอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกับว่าไปฆ่าลูกเขาและเอาลูกตัวเองไปฝากให้คนอื่นเลี้ยงอะไรอย่างนั้นนะครับมันเลยมีเพลงของไทยคุณเคยได้ยินป่ะว่ากาเวาไปไข่ให้แม่กาฟักอะไรอย่างนั้นน่ะ นะครับเนี่ยเขาก็น่าจะเล่นเรื่องพวกนี้แหละผมว่าเพราะว่าในเรื่องมันจะมีเรื่องประเด็นโดนไล่ล่ามีเสียงเสริงนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วชื่อเรื่องมันจงใจมากว่าเล่น cuckoo ถูกไหม cuckoo นกกาเหว่าตัวละครหลักของเรื่องก็เป็นตัวละครผู้หญิงถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ก็น่าจะมา way นี้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือผมมองว่าหนังเรื่องนี้ณตอนนี้ในตัวอย่างนะมันดูทรงแบบโอ้โหมันถูกจริตผมมากอะทั้งบรรยากาศทั้งฟอร์มต่างๆ look ของหนังดูดีด้วยเหมือนแบบ เหมือนติด film look หน่อยๆช็อตต่างๆเวลาถ่ายโมเสกเวลาเบลอ background แต่ละจุดเนี่ยมันแบบมันให้กลิ่นแบบ film look มากอะผมชอบโคตรความรู้สึกบรรยากาศมันเหมือนกับเราดูหนัง trailer ที่ย้อนไปสักแบบ ช่วงยุคแบบ90 2000แถวๆนั้นน่ะ มันโคตรแบบ ถูกใจผมมากเลยแล้วผมโคตรอยากดูนะครับน่าจะเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ เน้นไอเดียมากกว่าเน้นโถมเงินลงไปหนังพวกนี้แม่ง น่าสนใจเป็นอีกเรื่องนึงที่ถ้าบ้านเราเอาเข้านะ ผมดูแน่นอนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมกับหนังน่าดูบอกต่อชอบไหม มาคุยแบบนี้ชอบไหมนะครับจริงๆคอนเทนต์อันเนี้ย ผมก็มีเข้ามาในหัวแหละตั้งสักพักแล้วแหละว่าอยากจะทำแต่ว่าด้วยความที่อย่างที่คุณเห็นนะ มันมีการ react เข้ามาผสมมันมีอะไรเข้ามาผสมเพราะฉะนั้นมันเสี่ยงเรื่องลิขสิทธิ์สูงมากนะครับแต่ผมว่าไม่ต้องแคร์ถ้าแดงก็แค่ ให้ อนุญาตให้เขายกตรงนั้นออกไปเลยใช่ป่ะตรงไหนมีลิขสิทธิ์ก็ให้ YouTube เขายกออกไป ใช่ไหมถ้ามันมากเกินก็อาจจะลงใหม่แต่ว่าผมจะพยายามให้มันแบบไม่โดนลิขสิทธิ์เยอะมากนะอย่างดีก็ไอช่วง react อ่ะก็อาจจะหายในบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันแต่คอนเซ็ปต์มันจะประมาณนี้แหละผมนั่งดูตัวอย่างปกติเนี่ย ไปเจอหนังเรื่องไหนสนุกหนังเรื่องไหนดีเน้นหนังใหม่ไว้ก่อนและน่าสนใจนะผมก็จะเอามาแนะนำทุกคนว่าน่าดูบอกต่อ เพราะฉะนั้นชอบไม่ชอบอย่างไรคอมเมนต์ดูด้านล่างนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคำติชมนะช่วงนี้ผมก็พยายามปรับปรุงให้ ช่องหนอนหนังมันเข้าที่นะครับรู้สึกมันเป๋ๆเพราะฉะนั้นวันนี้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวมีหนังน่าดูเรื่องอื่นๆอีกนะครับผมก็จะมาแนะนำให้ทุกคนอีก 3-4 เรื่องอย่างนี้นะไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะ ใช่ไหมประมาณนี้นะครับผมยังไงซะก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับและอย่าลืมครับภาพยนตร์ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่โคตรประทับใจหรือเหี้ยจับใจก็ตามมันจะตามหาคนที่คุยกับมันเสมอคุณจะรู้ได้ยังไงครับก็ต้องไปดูด้วยตาคุณเองแล้วคุณจะรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นมันคุยกับคุณหรือเปล่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ